แตกต่างแต่ไม่แตกแยก คือหลักการของการอยู่ร่วมกันได้อย่างน่าชื่นชม ของคุณครูผู้ปกครองและนักเรียนของโรงเรียนบ้านนาประดู่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี หนึ่งในโรงเรียนแกนนำในโครงการพัฒนาการเรียนการสอน อิสลามศึกษาแบบเข้มข้น หรือที่เราเรียกกันว่า 1 โรงเรียน 2 ระบบ โรงเรียน 2 ระบบ คือโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอน โดยเน้นตามความต้องการของผู้เรียนในท้องถิ่นเป็นหลัก ซึ่งในพื้นที่ของโรงเรียนบ้านนาประดู่อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี จะมีนักเรียนนับถือศาสนาอิสลาม 100% จึงได้มีการจัดการเรียนการสอนศาสนาอิสลาม เพิ่มเป็น 10 ชั่วโมง โดยอาจารย์สอนภาษาอิสลามโดยเฉพาะ และนอกจากนี้ วิชาสามัญหลักๆ อย่างวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคม ภาษาอังกฤษ การงานเป็นต้น ก็จะเรียนกันครบ 100% เหมือนกับโรงเรียนทั่วไป และจากความตั้งใจอย่างหนักในการทำงานของคุณครูผู้สอน ที่อยากจะเห็นเด็กๆในท้องถิ่น ได้รับโอกาสในการพัฒนาทางการศึกษา จึงทำให้โรงเรียนบ้านนาประดู่แห่งนี้ เป็นโรงเรียนดีที่จัดการเรียนการสอนภาษาไทยดีเด่น
ก็พยายามที่จะจัดการเรียนการสอนเพื่อให้เข้ากับวิถีชีวิต ก็นำเอาโรงเรียนสองระบบ เอาควบด้วยศาสนาและวิชาสามัญเพราะฉะนั้นตรงนี้ ทางโรงเรียนตระหนักและก็ให้ครูทุกชั้นเรียน เน้นเอาภาษาไทยเป็นแกนเข้าไปสู่ ทุกวิชาที่เรียนครับ